ไปพบเรื่องของพระสีวลี เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกัน คนปัจจุบันนี้ อาจจะไม่เชื่อ เพราะมันไม่มีเป็นอย่างนั้น ในพุทธศาสนานี้ผู้ได้รับ ยกย่อง เป็นเอตทัคคะ คือเป็นเลิศ ในวิชาอย่างหนึ่ง ในสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่ง พระสีวลีนี้เป็นผู้เลิศ ในทาง มีลาภมาก แต่เรื่องกำเนิดของท่านที่ เป็นเรื่องที่แปลก แล้วก็ ในการตรัสรู้ธรรมก็เป็นเรื่องที่พิเศษกว่าผู้อื่นทั้งหมด มารดาของท่าน เป็นเชื้อกษัตริย์ เป็นราชบุตรีของ พระเจ้ากรุงโคริยะ คือ เมืองมารดาพุทธมารดานั่น คือ สุภวาสา ท่าน อยู่ในครรภ์ได้ตั้ง7 ปี 7 เดือน 7 วัน เมื่อประสูติออกมา ก็คล่องสบาย ไม่เป็นอะไรเลย นั่นก็อยู่อย่างไรอยู่ในครรภ์ตั้ง7 ปีนะไม่ใช่7 เดือน7 ปี 7 เดือนครับ7 วัน เมื่ออายุครบ20 ปีก็ ออกบวช เลยเป็นศิษย์ของพระสารีบุตร พระสารีบุตรเป็นอุปัชฌายะ สิ่งอัศจรรย์อีกก็คือว่า ตอนที่ทรงผม พอเอามีดโกนจด ที่ศีรษะ จิตก็ บรรลุธรรมได้พระโสดา พอเริ่ม โกนขูดผมไป ทีหนึ่ง ก็ได้บรรลุธรรมสกทาคามี สกทาคามิผล พอโกนไป เกือบจบ ได้พระอนาคามิผล พอปลงผมจบ เป็นอรหัตผล เป็นไปได้ ไม่ทันบวชที่ มีพิเศษ ในพุทธศาสนา ก็เพียง รูปเดียวนี้ ที่สำเร็จอย่างนี้ อย่างพระยศวันตะคืนที่เร็วแล้ว ผู้ที่เร็วกว่ายังมีที่บรรลุธรรม คือพระเจ้าว่าผู้ที่ บวชธรรมแล้วปฏิบัติธรรมนี่จะบรรลุธรรมถึงพระนิพพานได้ ภายใน7 วัน 7 เดือน 7 ปี นั่นก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ แล้วเรื่องอย่างเหล่านี้ เราก็จะต้องจดจำ เพราะเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะแล้ว พระทั้ง80 รูป ที่เป็นเนตรคะ หรือเรียกที่เรียกว่าอนุพุทธ ท่านเป็นเลิศตามอย่างพระอานนท์เป็นเลิศ ในทางพหูสูตร แล้วก็ พระสารีบุตรเป็นเลิศในทางปัญญา พระโมคคัลลานะ เป็นเลิศในทางอิทธิฤทธิ์ พระมหากัสสปเป็นเลิศในทางถือธุดงควัตร แล้วเป็นเลิศในทางใช้จีวรเก่าที่สุดก็มี เอาคำกล้าด้วย เป็นเพื่อมายินดี ในของใหม่ ทันใจของท่านอย่างนั้น <coughs> นี่ มันเป็นเรื่องของบุญวาสนาเก่าทั้งนั้นความจริง การเป็นอะไรอะไรได้เร็วอย่างนั้น เป็นบุญและก็วาสนาด้วย ที่บำเพ็ญบารมีมาแต่อดีต คือบำเพ็ญบารมีนะผู้บำเพ็ญบารมีธรรมดาก็เรียกว่าสาวกบารมี ที่จะได้เป็นพระอรหันต์ ผู้บำเพ็ญทางสาวกบารมี ที่จะปรารถนาเป็น สาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวานั่นต้องตั้งความปรารถนา ต้องได้รับคำพยากรณ์จากพระพุทธเจ้า เป็นพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ผู้เป็นพุทธอุปถาก เป็นพระอานนท์ แล้วก็ผู้ที่ฝ่ายอุบาสกอุบาสิกา พระอนาวิจิกะ ทางวิสาขาเขาล้วนได้บำเพ็ญบารมีมาทางนั้น ได้รับคำพยากรณ์มาทั้งสิ้น ในการที่เรา เป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย อันนี้บางอย่างที่ว่า ทำให้เราเหลือเชื่อ เพราะของเรานี่มันเป็นของลึกซึ้ง เราจะไปคิดอย่างคนมีกิเลส <coughs> ว่ามันเป็นไม่เป็นไปไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ถูก ถึงจิตใจเราจะเชื่อไม่สนิท แต่ก็จะเดือดได้ก็จะลั่นวาจาออกไป เป็นการสู่พุทธวจนะ ไม่ได้ เป็นโทษเป็นบาป มันตัดทอนเรา ตัดทอนการปฏิบัติของเรา ให้ล่าช้า หรือให้หลง ออกนอกลู่นอกทาง เพราะมันเป็นทิฏฐิ <coughs> เป็นความเห็นผิด คือเห็นไม่ตรง ตามพุทธวจนะ เราผู้ปฏิบัติธรรมต้องมีความเห็นตรง ตามพุทธวจนะทุกอย่าง สิ่งที่พระองค์กล่าวไว้แล้ว เราต้องทำความเชื่อไว้ทั้งนั้น ที่เราไม่รู้หรือคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เราก็จะไม่พูดอะไร แต่เราก็ต้องเชื่อ อันนี้ เป็นสมาธิจิ ถ้ามันค้านอยู่แล้วก็ โอกาสของมัน ที่จะบันดาลจิตใจของเรานั้น ให้ผิดออกไปเรื่อย พอสงสัยอะไรหน่อย ก็ไม่เชื่อ สงสัยอะไรหน่อยก็ไม่เชื่อ ตกลง มารมันก็เข้าดลจิตดลใจ ให้ไม่เชื่อในหลักการใหญ่ๆ ก็เป็นแค่นั้นเอง <coughs> อย่างผู้ที่สอนธรรม ยิ่งแผลงก็ไปเรื่อยแผลงก็ไปเรื่อยก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะความเห็นผิด ฉะนั้นอุชุปฏิปันโน จึงเป็นสิ่งสำคัญ มาจากทิฏฐุชุกรรม ที่เราจะต้องยึดถือไว้ในจิตใจของเรา หลวงพ่อในนิสัยเดิมเป็นนักค้านทีเดียว ชอบค้านทุกอย่าง <coughs> แต่เมื่อบวชเข้ามาแล้วเนี่ย พอไปตี ไอ้เรื่องอุปกิเลส16แตก ประมาณะ9แตก ก็หยุดหมดเลยไม่เอา ไม่เอาทีเดียว เพราะรู้ว่าเป็นมันผิด เพราะเราจะไปอวดรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้นั้นไม่ได้ เรารู้ไม่ถึง เรายังรู้ไม่ถึง อย่างมีพระองค์นั้นไป เกิดอยู่ในท้องปลาอะไรนะหรือถ้าไปเป็นปลาอะไร นั่น เหมือนกัน <coughs> มันเป็นเรื่องที่ เรื่องอย่างที่พระพุทธเจ้าไป เสด็จไปที่แห่งหนึ่งริมแม่น้ำ แล้วก็พระองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์ คือยิ้มนิดหน่อย พระองค์เป็นผู้มีความฉลาด เมื่อเห็นพระองค์ทรงยิ้ม ก็ทูลถามทันที พระองค์ทรง เห็นอะไร ที่ตรงนี้ หรือว่าเป็นอะไร ที่พระองค์ทรง พระเจ้าก็ทรงแสดงทันที เมื่ออดีตกาลล่วงมาแล้วตรงนี้เป็นเมืองใหญ่ มีพระเจ้าจักรพรรดิเป็นผู้ปกครอง แล้วก็ได้จมหาย ถล่มทลายลงไปในแม่น้ำหมด อย่างนี้เป็นต้น หรืออย่างที่ว่าพระองค์กล่าวถึงเรื่อง พระองค์เคยอเนกชาติเป็น ลูกนกกระจาบ อาศัยอยู่ในป่าหญ้าคา พ่อกับแม่ไปหากิน ก็เกิดไฟป่าไหม้ขึ้น พระองค์ก็ อธิษฐานจิตว่า เราก็ตัวเพียงเท่านี้ ขนก็ยังไม่งอก เราก็หนีไม่พ้น ไฟไหม้ก็ต้องตาย ด้วยสัจจะบารมีอยู่ที่นี่ไปไหนไม่ได้ตายก็ตาย ไฟไม่ไหม้ที่ตรงนั้น เพราะ บุญกุศลของพระองค์มีนั่นแหละ จึงได้เป็นเช่นนั้นบันดาลไป เรื่องอย่างนี้ เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ทั้งนั้น พระองค์ที่ ในจิตชาติของพระองค์ก่อน จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า บารมีแก่กล้า จนถึงชาติสุดท้าย ที่เป็นพระเวสสันดร ได้ลองเสียสละหมดทุกอย่าง แม้แต่ราชสมบัติและถูก พระเจ้ากรุงธนชัย ทรงเนรเทศ เพราะว่าประชาชนไม่เอาด้วยแล้ว อะไรอะไรก็ให้เขาหมด ทำบุญทำทาน ให้ทานทุกวันจน เงินในพระคลังนั้น ร่อยหรอลงไป ถ้าที่ร้ายแรง ส่งช้างไป ไอ้พราหมณ์ ก็ขอ หรือชาวกาลิงคราชเนี่ยมาขอเอา ช้างทองคู่บ้านคู่เมือง เดี๋ยวพระองค์ก็ให้ ประชาชนมันก็โกรธเลยช้างนั้นเป็นช้างดีเป็นช้างเลิศ เป็นช้างมงคลทั้งช้างเผือก ทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล เมื่อให้ช้างไปแล้ว ฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาล คนอดอยากลำบาก ทำนาทำ สวนไม่ได้ แต่ถึงก็จะต้องให้ประหารก็เลย ปรึกษา เพราะพระราชบุตร เพียงในประเทศ ไปอยู่เขาวงกต เมื่อไปอยู่ที่โน่นแล้ว ก็ยังให้อีก เท่าชูชก ด้วยกรรมหนาเนี่ยบาปหนาเนี่ยแต่ว่ามันสร้างกันไว้ ยังไปขอพระคันหาชาลี <coughs> พระราชบุตรและพระราชบุตรี เอามาเป็นทาสใช่นี่ ตอนนางอามิตดาเมียชูชกมันสวย อยากได้ทาส ทาสหญิงทาสชาย เอาละสิ ท้าวชูชกก็รักเมีย ก็ต้องไปขอจากพระเวสสันดร ตอนก็ยังให้แล้วอีก คดี อย่างแต่พระนางมัทรี ซึ่งเป็นพระชายา พระอินทร์ทรงรู้ก็ ถือ <coughs> ต้องปลอมตัวลงมาเป็นพราหมณ์เฒ่าเป็นพราหมณ์เฒ่ามาขอ พระนางมัทรีไว้เสีย ขอแล้วก็ ให้อีกนั่นแหละ ให้แต่พราหมณ์เฒ่าไม่เอาไป ฝากไว้กับท่าน กับพระเวสสันดรทำเดิม เพื่อกันไว้ผู้อื่นจะมาขออีกไม่ได้ก็ให้เขาไปหมดแล้ว ถึงขนาดนี้ อันนี้ถ้าคนนี้นอกศาสนาก็ว่า ต่างๆนานาแล้ว ไม่ต้องกล่าวแล้วเป็นคำหยาบ เราว่าอาจเป็นไปไม่ได้อย่างนี้อยากค้าน ขึ้นชื่อว่าความเสียสละของผู้ที่บำเพ็ญบารมี แก่กล้าจริงแล้วไม่มีอะไรเหลือ แม้แต่เลือดเนื้อชีวิตก็ยังให้ได้เลย เพราะไม่คิดแล้ว ให้หมด คือเป็นทานอันใหญ่ยิ่ง เป็นมหาทาน อ่านในคำ สั่งสอนของพระพุทธเจ้า ล้วนแต่เป็นคำที่พระองค์ตรัสมาแล้วทั้งสิ้น ไม่ใช่ว่าผู้อื่นเขียนขึ้นเอง พระองค์ตรัส แล้วก็ผู้จดจำไว้ ถ่ายทอดกันมา จนได้สังคายนาและจารึกเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งที่3ทางการอ่านหนังสือ ที่ห้องสมุดเราต้องรู้จักเรื่องหนังสือมาอ่าน มีหนังสือเล่มหนึ่ง ที่เขียนโดยพระพรหม มุนี ผิน ที่เดิมชื่อผิน ตัวนี้เป็นสังฆมนตรีเมื่อครั้งที่ว่า รัฐบาลจอมพลป.ปกครองฝ่ายสงฆ์นี่ปกครองแบบบ้านเมือง มีสังนายกสังฆมนตรีมีสังฆมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆ เหมือนกัน เป็นผู้เขียนขึ้น หลวงพ่อแรกบวชก็อ่านเล่มนั้นแหละมาก อ่านหาพระนิพพานจะแทบแย่ แต่ในเล่มนั้นสรุปไว้ นี่ แต่ว่าท่านเป็นผู้ปฏิบัตินั่นแหละที่ท่านเขียนเล่มนั้น แต่สรุปได้ว่าท่านก็ยังมาลงไม่ถึง เพราะ คำสรุป ที่ท่านเขียนไว้ไม่ปรากฏเลยว่าละสังโยชน์อะไรที่ไหน หรือทำสัมปยุตลงได้อย่างไรไม่มี แต่เรื่องเขียนเนื้อธรรมนั้น อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้มาก การที่รู้หลวงพ่อได้รู้ธรรมอเนญชธรรม ที่พบแล้วไม่รู้ว่าชื่ออะไร ก็พบในหนังสือเล่มนั้นแหละ ที่แปล ความหมายว่า สติเป็นชาคระลุกโพลง แจ้ง เห็นว่าธรรมอันนี้เรียกว่าอเนญชธรรม เป็นการค้นพบของหลวงพ่อ <coughs> พบอยู่นานแล้วถ้าไม่รู้ถามท่านอาจารย์ท่านก็ไม่รู้หรอก ถ้าไปค้นจนพบ ก็อยู่ในเล่มนั้นแหละ เอาละ หมดแล้วจบแล้ว